นะเมื่อเช้าดูข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่า นายกเศรษฐาฝันว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดี นะเมื่อเช้านี้กูตื่นขึ้นมาก็ มีพาดหัวหนังสือพิมพ์ก็บอกเศรษฐาฝันว่า คนไทยจะอยู่ดีกินดีโอ้โหแม่งกูตื่นเลยพอตื่นขึ้นมาอ้าวชิบหายเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป็นไงตกต่ำเหมือนเดิม นะครับเพราะตอนนี้ก็ฝันนะครับฝันนะครับนะก็ฝันไปนะก็ฝากด้วยนะครับ พนักงานสอบสวนนะครับสู้ๆครับอย่าไปท้อถอยดำเนินคดีเต็มที่ นะผมเป็นกำลังใจให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามพยานหลักฐานส่วนในนักกฎหมาย นะนักกฎหมายเยอะแยะที่ออกมาออกทีวีแล้วก็นั่งด่าพนักงานสอบสวนระวังสน.เตาปูนจะเป็นโรงพักร้าง พี่แกละของผมเนี่ย ผู้กำกับนี่แม่งกับผวาเนี่ยติดคุกเลยนักกฎหมายบางคนเนี่ย บอกว่าอะไรระวังเตาปูนจะล้างนะจะติดคุกกันหมดทั้งโรงพักเพราะดำเนินคดีกับพี่โจ๊กจุกรู้เราก็ไม่รู้ว่านักกฎหมายคนนั้นทำไมก็พูดแบบนั้น มันทำให้พี่แกละแกก็ผวากูลาออกดีกว่าจากราชการ นะเพราะว่าขนาดนักกฎหมายผู้หลักผู้ใหญ่ยังบอกเตาปูนจะเป็นโรงพักล้างก็คือติดคุกกันหมด นักกฎหมายบางคนก็บอกว่านะพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและเตาปูนอาจจะต้องติดคุกติดตารางเพราะไม่มีความรู้ทางกฎหมายไม่มีอำนาจสอบสวนพี่โจ๊กไม่มีอำนาจออกหมายจับพี่โจ๊กไม่มีอำนาจในการค้นบ้านพี่โจ๊ก อำนาจไปไหนหมดวะกูก็อยากจะถามนักกฎหมายพวกนั้นว่า คุณไปเอาอำนาจตำรวจไปไหนหมดถ้าตำรวจแม่งไม่มีอำนาจอะไรเลยนะ บ้านเมืองก็ชิบหายนะครับ นะไม่ว่าพี่โจ๊กจะใหญ่จะโตแค่ไหนพี่ต่อศักดิ์จะใหญ่จะโตแค่ไหนนะครับ นะ ไม่ว่าจะใหญ่จะโตแค่ไหนนะครับผมว่า มันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันก็ฝากไปยังนักกฎหมายทั้งหลายที่เดินสายออกทีวี ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ เพื่อนพนักงานสอบสวนน้องๆทั้งหลายสู้ครับพี่แกละ ไม่ต้องกลัวหรอกครับโรงพักไม่ร้างหรอกครับ นะครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่าการทำงานของโรงพักเตาปูนผิดกฎหมายมีอำนาจสอบสวนครับสืบสวนออกหมายจับได้ครับ นะไม่ต้องกลัวการข่มขู่จากนักกฎหมาย นะครับนักกฎหมายที่ออกมาข่มขู่ไม่มีอำนาจออกหมายจับขอหมายจับก็ไม่ได้ศาลอาญาก็ไม่มีอำนาจแล้วต้องเอาศาลไหนครับศาลเจ้า ศาลภูมิถึงจะมีอำนาจในการดำเนินคดีกับพี่โจ๊กหรือไงพี่โจ๊กนี่เป็นใครเทพอ๋อเขาเลยเรียกว่าเทพโจ๊กจุกรู้ นะครับ การดำเนินคดีกับเทพโจ๊กหรือเทพต่อศักดิ์ก็แล้วแต่นะครับ พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสน.เตาปูนมีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก นักกฎหมายทั้งหลายนะครับอย่าไปข่มขู่สน.เตาปูนอย่าไปข่มขู่คณะพนักงานสอบสวนสงสารก็เถอะครับ นะเขากำลังจะทำงานใหญ่จะจับปลาตัวใหญ่ ปลาตัวแรกผบ.ตร.ปลาตัวที่สองรองผบ.ตร.ว่าที่ผบ.ตร.นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็ฝากนะ ฝากนักกฎหมายทั้งหลายที่เดินสายออกทีวีตามช่อง YouTube ต่างๆเป็นกำลังใจให้คนที่เขาทำความดี นะจนถึงวันนี้เป็นที่ปรากฏแล้วว่าคณะของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ดำเนินคดีโจ๊กมีอำนาจสอบสวน มีอำนาจออกหมายเรียกมีอำนาจออกหมายจับ มีอำนาจ ตรวจค้นบ้านคนใหญ่คนโตไม่ว่า คนนั้นจะเป็นเทพโจ๊กหรือที่ไหนก็สามารถทำได้ และปัจจุบันศาลอาญาก็ตัดสินแล้วนะครับว่า คดีของเทพโจ๊กอยู่ในอำนาจศาลอาญาและก็ออกหมายจับเทพโจ๊กไปแล้ว วันที่17นี้เมษา ช่วงสงกรานต์เทพโจ๊กก็ต้องไปให้การกับพนักงานสอบสวนที่สน.เตาปูนเท่าที่ผมทราบรายงานข่าวมานะครับว่าเทพโจ๊กก็ต้องไปรายงานครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นเทพ นะเป็นผบ.เป็นรองผบ.คุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แม้กระทั่งการขอออกหมายเรียกหมายจับหมายค้นไม่ต้องใส่ยศถาบรรดาศักดิ์ เพราะกฎหมายถือว่าทุกคนเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญ นะว่าแล้วกูก็เปิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่ากูบ้าน้ำลายไปเรื่อย ชุกรู นะครับนะกูเปิดหน่อย บุคคลทุกคนเท่าเทียมทางกฎหมายไม่ว่ามึงจะมียศพลตำรวจเอก นะมึงจะเป็นผบ.มึงจะเป็นรองทุกคนเท่าเทียมกันมึงไม่ใหญ่กว่าห้องขังหรอก นะ อยู่ไหนวะเนี่ยกูกำลังหาอยู่เนี่ยบุคคลทุกคน นะเสมอกันเท่าเทียมกันทางกฎหมายมาตรา 27 รัฐธรรมนูญ บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายไม่ว่ามึงจะยศอะไรนะครับหรือตำแหน่งอะไรหรือมึงจะรวยแค่ไหน บุคคลทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันเพราะนั้นไม่ต้องใส่ยศหรอกแหมจะค้นบ้านพี่โจ๊กต้องใส่พลตำรวจเอก นะศาลจะต้องดูให้รอบคอบอย่างนั้นหรือไม่ใช่หรอกผมเชื่อว่าศาลอาญาให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะศาลอาญากรุงเทพใต้ทุกศาลเท่าเทียมกันครับมาตรา 27 เดี๋ยวจะหาว่ากูมั่ว กูไม่ได้โม้กูไม่ใช่สมรักนะ เนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเข้า Google และพิมพ์มาตรา 27 เวลาไปโรงพัก และมันบอกว่ารอหน่อยนะครับพี่ รอทำไมครับพอดีเจ้าสัวกำลังแจ้งความคนเท่าเทียมกันไม่ว่ามึงจะมีแสนล้านหรือว่ากูจะมีล้านเดียว ทุกคนแม่งเท่าเทียมกันเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจ ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันอย่าไปกลัวแม่ง เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหลังสงกรานต์ ผมได้ข่าวมาว่า ก็จะมีการสั่งมีคำสั่งพักราชการหรือให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการหรือไม่ช่วงหลังสงกรานต์แต่รายงานข่าว นะรายงานข่าวลือที่ผมได้ทราบมามีโอกาสสูงที่จะอาจจะมีการสั่งพักราชการหรือให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจากเป็นการกระทำความผิดร้ายแรงพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย จุกรูจุกรูนะครับ นะก็ว่ากันไปส่วนทนายตั้มก็ไปแจ้งไว้ ก็อย่าลืมเอาพยานหลักฐานไปให้ตำรวจและอาทิตย์หน้าวันพุธเห็นได้ข่าวต้องไปพบพี่วินัยทองสองซึ่งเป็น กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนะครับที่บ้านมะนังคศิลาตั้มอย่าลืมไป เรามาแจ้งความแล้วอย่าไปกระดาษแผ่นเดียวแล้วก็หายไปเลย พอสักพักใครโทรมาเอาตังค์มาจ่ายแล้วก็เลิกไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าตบทรัพย์ นะแต่ผมเชื่อนะตั้มน้องรักเนี่ย จะไม่ทำอย่างนั้นหรอก นะจะไม่ทำอย่างนั้นแกจะเอาพยานหลักฐานมาแล้วดำเนินคดีกับบิ๊กต่อนะเอาบิ๊กต่อให้ติดคุกนะถ้าเขาทำผิดจริงเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ติดคุก แล้วไปแจ้งความเท็จตั้มก็โดนสวนเหมือนกัน แหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมาเขาก็ดูพี่ตั้มอยู่เนี่ย นะถ้าพี่ตั้มไปแจ้งความเท็จก็พี่ตั้มก็โดนบิ๊กต่อศักดิ์ก็สวนกลับ นะทุกอย่างก็เป็นไปตามพยานหลักฐานและที่สำคัญเนี่ยแม่งเป็นไปตามกรรม จุกรูจุกรู นะครับชัดไปเลยครับ นะใครมีอะไรก็แสดงความคิดเห็นกันมานะ และไอ้พวกที่ออกมาแฉนะตัวย่อทั้งหลายเนี่ย คนนี้รับสวยตัวย่อกอไก่คนนี้ขอไข่คอควายอะไรเนี่ยผมอยากจะฝากไอ้พวกนี้นะครับ เอ็งมีตัวย่อเอ็งก็ต้องมีตัวเต็มเพราะฉะนั้นเอ็งก็บอกเลยพลตำรวจเอกคนนี้พลตำรวจตรีคนไหนรับสวยพนันออนไลน์มี7คน9คนเลย บอกไว้แล้วครับชื่อจริงและเอ็งไปดำเนินคดีเลยถ้าเอ็งมีพยานหลักฐานนะครับไม่ต้องตัวย่อครับ จัดเลยครับ นะผมนี่ไม่ค่อยชอบเลยตัวโย่งตัวย่อหาอะไรต่างๆนะ บอกไปเลย ชื่ออะไรยังไงเอาเลยครับ จริงไหมครับพี่น้องครับไม่ชอบตัวย่อมันเหมือนกับตีกินหรือเปล่าแล้วเวลาไปแจ้งความเนี่ยช่วยเอาพยานหลักฐานไปให้ตำรวจไม่ใช่มีกระดาษแผ่นเดียว พอเขาเรียกมาให้การก็ไม่ว่างขอเลื่อนไม่ว่างขอเลื่อนไอ้แบบนี้ เขาเรียกว่าตบทรัพย์หรือเปล่า นะพอพูดถึงเรื่องตบทรัพย์ก็ต้องนึกถึงใครอ่ะพี่ศรีสุวรรณแกโดนกล่าวหากับพี่เจ๋ง นะพี่เจ๋งแกก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับใครที่ไปด่าแกว่าแกตบทรัพย์ความจริงแกไม่ได้หรอกแต่แกไม่ได้ตบทรัพย์ นะแกแค่เรียกอะไรผู้ประสานงาน นะผู้ประสานงานระหว่างพี่ศรีสุวรรณกับ ทางภรรยาของท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านแค่ประสานงานให้เขาไปไง จบกันไปนะ เจรจาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องสตุงสตังแกไม่ได้กระทำความผิดหรอก แกก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาทพวกนักข่าวนักจัดรายการอะไรต่ออะไรไปหลายคนได้ข่าวนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะพอนึกถึงนักร้องที่ถูกกล่าวหาตบทรัพย์ นะครับก็คือใครอ่ะพี่ศรีสุวรรณสุดหล่อของผม <laughs> พี่ศรีสุวรรณบอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำพูดเหมือนลุงพลเลยลุงพลนี่ก็โดนมาเท่าไหร่20 ปีเท่าไหร่ ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมถูกใส่ร้ายไอ้ชิบหายศาลตัดสินไปแล้ว20 ปีหรือไงอ่ะ พรากเด็กกับประมาทเป็นเหตุให้เด็กตาย นะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ทำพี่ศรีก็บอกว่าผมถูกเตะตัดขาพี่เจ๋งก็เหมือนกันผมถูกใส่ร้ายพวกนี้มันเอาเหตุผลทางการเมืองกลั่นแกล้งผมจุกรู นะ ก็เนี่ยแหละครับขนาดมีคลิปเสียงนะแกก็บอกว่าแกเปล่าแกไม่ได้ทำ จุกรูคนสมัยนี้มันก็ ดำเนินคดียากนะ ดำเนินคดียากนะครับนะไปแล้ว 2-3 เรื่องแล้ว นะแล้วก็ไปต่อไปเรื่องหมอปลาย เมื่อวานนี้